อีกหนึ่งค่ายค่ะ น้องใหม่มาแรงแรงดีไม่มีตกจากแดนมังกร นั่นคือ Great Wall Motor ค่ะ และแน่นอนค่ะ ในครั้งนี้จัดเต็มมาหลากหลายรุ่นกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เชื่อว่าใครนะคะที่กำลังมองหาอยู่ รวมถึงแคมเปญเด็ดๆ โดนๆ ต้องห้ามพลาดค่ะ กับงาน มอเตอร์ เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบสอง และตอนนี้ค่ะน้องอยู่กับคุณสุภรางค์อนุชปรีดา ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กร Great Wall Motor ประเทศไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห มาบูธนี้ทีไรนะคะ สดใสน่ารักเมียวนี่นะคะ
อา
ต้องบอกว่าในครั้งนี้ค่ะ ปลายปีแบบนี้ก็มีการทั้งเปิดตัวแล้วก็มีการนำรถนะคะมาโชว์ให้กับคุณผู้ชม
อือฮึค่ะ
แล้วก็ใครที่เป็นแฟนคลับ Great Wall Motor เนี่ยจะได้พบเจอรถพลังงานไฟฟ้าแบบใหม่ๆ แล้วก็ว้าวๆเลย
อา ค่ะ
ปีนี้มีอะไรบ้างคะ
โอเคค่ะ ขอเริ่มจากรุ่นที่ไฮไลต์ที่สุดนะคะภายในปีนี้คือน้อง
ได้ค่ะ
ORA Grand Cat นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นรถไฟฟ้าสปอร์ตคูเป้นะคะ ที่เป็นขวัญใจมหาชนภายใต้แบรนด์ ORA ของเรานะคะ น้องเนี่ยสามารถที่จะมีพละกำลังได้มากถึง สี่ร้อยแปด แรงม้านะคะ
ว้าว
และแรงบิดสูงสุดถึง หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรโอ้โฮ
ค่ะ
ถ้าเป็นคนที่สายสปอร์ตนะคะ จะรู้ว่า เฮ้ย มันไม่น้อยนะคะ
แรงดีนะ
แรงดีค่ะ การขับขี่นะคะ อัตราเร่งภายใน ศูนย์ถึงร้อย เนี่ยเพียง สี่จุดสาม วินาทีเท่านั้น
โอ้ไวมาก
ไวมากค่ะ แล้วก็ระยะทางการขับขี่ต่อ หนึ่ง การชาร์จเนี่ย ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อ หนึ่ง การชาร์จ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี
อืม
อะฮะค่ะ ภายในนะคะ ภายนอกถึงบอกเลยว่าเหมือนกับว่าหรูหรามากนะคะแล้วคนที่เป็นชอบสายสปอร์ตอะ
ค่ะ
ขอบอกเลยว่าจะต้องชอบรถคันนี้แน่นอนค่ะ อะฮะค่ะ
อืมนะคะนี่ก็คือรุ่นแรกที่เราอยากจะนำเสนอ
รุ่นแรก อะฮะ ค่ะ
ถัดมาเลยค่ะ
ถัดมาน้อง ORA ปีนี้เนี่ยเรามีเปิดรุ่นย่อยใหม่นะคะ เป็น ORA ห้าร้อย Pro เนาะ มาพร้อมกับสีใหม่นะคะ เราเรียกว่า Pistachio Green
ค่ะ
เป็นสีเขียวรักโลกนะคะ ซึ่งตัวน้องเองเนี่ยก็คือมีเทคโนโลยีที่อัดมาแน่นมาเต็มเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
และนอกจากนี้สำหรับแบรนด์ ORA เนี่ยนะคะ ขอบอกว่าเรามีนี่ค่ะ ไปทางด้านหลังเราสองคนค่ะ
ด้านหลังเราสองคนเลยนี่
คือน้อง ORA Good Cat จี ที สีขาวนะคะ Hamilton White
เป็นสีใหม่นะ
เป็นสีใหม่ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้เราจะเป็น
อืม
Ayer Grey นะคะเป็นสี
ค่ะ
เป็นสีเทานะคะ ตอนนี้เรามีสีขาวใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นคือน้อง ORA เนี่ย หลังจากที่เราเหมือนกับว่าปิดรับนะคะ การ การ การสั่งจองไปนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ มีข่าวดีที่ว่าเราจะกลับมาเปิดการรับจองสิทธิ์นะคะ
ว้าว
สำหรับน้อง ORA Good Cat สองพัน คัน
สองพัน คันนะคะเริ่มตอนไหนคะพี่กิ่ง
สองพัน คันค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ สามสิบ พฤศจิกายน จบจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะ สิ้นปีนี้
โอ้โฮ
นะคะ และที่สำคัญคือเราจะส่งมอบนะคะ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้า
ก็คือปิดปุ๊บ
คือ
ไม่เกินประมาณ สองถึงสาม เดือน
ได้รถทันทีค่ะ
ได้รถเลย
สองพัน คัน เพราะฉะนั้นคืออยากจะเชิญชวนนะคะ ทางผู้ที่รักน้องแมวนะคะ สามารถที่จะมา ลงจองสิทธิ์เนาะเพื่อแบบว่ารับนะคะการเอ่อนับน้องแมวไปเลี้ยงเนาะภายใน
ค่ะ
จี ดับเบิลยู เอ็ม Application นะคะแล้วก็เว็บไซต์ตัว จี ดับเบิลยู เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ด้วยนะคะ
ซึ่งแอมว่า สองพัน คันนี้นะ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมด แล้วก็เชื่อว่าไม่ถึง
<chuckles>
สามสิบเอ็ด ธันวาคมแน่นอน พี่ถิงนี่คือส่วนตัวเลย เอาเป็นว่าใครที่พลาดรอบที่แล้วไม่ทันยังไง รีบเลยนะคะ รีบไปจอง เดี๋ยวจะมีรายละเอียดต่างๆ ทิ้งไว้ให้ด้วย
อะฮะค่ะ
แล้วอื่นๆค่ะ แอมเห็นบนเวทีมีไฮไลท์อีกหนึ่งรุ่น
โอ้โฮมีอีก แต่ว่าบนเวทีเนี่ยเราจะมีตัว สอง รุ่นด้วยกัน อะอะ
อ่า
พี่เริ่มจากตัว Tank ห้าร้อย ก่อนนะคะ
ค่ะนี่
Tank ห้าร้อย เอช อี วี มาพร้อมกับระบบไฮบริดเนาะ จริงๆแล้วตัวเนี้ยนะคะเราเคยนำไปโชว์ที่งาน Motor Expo เมื่อปีที่แล้ว
อืม
นะคะ แต่ว่าได้รับผลตอบรับดีมากนะคะเราจึงนำมาโชว์อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เป็นพวงมาลัยขวาแล้วเรียบร้อยแล้ว
อะฮะอา
เพราะฉะนั้นคือผู้ที่สนใจนะคะ รถ เอส ยู วี ระดับแบบ Big Size นะคะ Full Size โดยที่ชอบความหรูหรา
ค่ะ
สมรรถนะความเป็นออฟโรดขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ แล้วก็ต้องห้ามพลาดตัวรุ่น เอ่อ ตัวแทงห้าร้อย เอช อี วี คันนี้เลยค่ะ
ใช่ อันนี้ก็สายแบบลุยนิดหนึ่ง
ต้องเป็นสายลุยนะคะ สายชอบความใหญ่ของเขานะคะเพราะว่าแบบว่าใหญ่จริง
ใช่ๆแกร่งๆนิดหนึ่ง
แกร่งค่ะมาแต่ว่ายังคงความหรูหรานะคะความพรีเมียมอยู่ในตัวด้วยค่ะ
นี่นะคะ ถูกต้อง แล้วอีกหนึ่งคันกลางล่ะคะเนี่ย
อีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้เป็นการสานต่อนะคะ ความสำเร็จของตัว Haval เอส ซิกซ์ นะคะ ของเรา ไฮบริด ของเรา เรามีการออกอีกรุ่นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เราเรียกว่า New Haval เอส ซิกซ์ S Hybrid S เป็น
อา New นะ
New ค่ะ เพราะฉะนั้นโฉมใหม่มานะคะ กระจังหน้าแบบ Star Matrix นะคะ แล้วก็คือมีพร้อมตัว เอ่อ ตัวฝาท้ายนะคะ ระบบไฟฟ้าแบบ
ค่ะ
Kick Sensor ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือมาให้พร้อมแล้ว
อืม
ภายในราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
ว้าว ราคาดีด้วย
ราคาโอเค เยี่ยมมาก ใส่ออปชันตรงนั้นไปเพิ่มเติมด้วยนะคะ
จัดเต็มด้วย สะดวกเลย ใครที่แบบขนของเยอะต่อไปไม่ต้องกังวล
ใช่ค่ะเรา
คุณสามารถแบบคลิกได้
ถูกต้องคลิกแล้วก็ใส่ได้เลยนะคะ นอกจากนี้คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นการสานต่อนะคะ
โอ้โฮ
ความสำเร็จของตัว Haval เอส ซิกซ์ ของเราที่เรามียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในตลาดของ S Compact เอส ยู วี นะคะ ต่อเนื่องมาเป็นเวลา สิบ ปีซ้อนของตัว Haval เอส ซิกซ์ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เพิ่มทางเลือกนะคะ ความใหม่ความสดของตัวตัวรถให้กับทางทางทางผู้ชมนะคะ ทางผู้บริโภคชาวไทยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
เอาละค่ะ แอมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะ ต่าง โอ้โฮ รุ่นนั้นก็ดี รุ่นนี้ก็น่าสนใจ เพราะฉะนั้นค่ะ พอจะมีแคมเปญอะไรกระชากใจสักหน่อยหนึ่งไหมคะ?
โอ้แคมเปญเนี่ยเราจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของตัวดอกเบี้ย
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับตัว Haval Jolion เนอะ แล้วดอกเบี้ยพิเศษสำหรับตัวรุ่นอื่นๆนะคะ พร้อมในแง่ของตัวประกันฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะหนึ่งปีเต็มนะคะ
ค่ะ
เราสู่ตัวแพ็กเกจการบำรุงรักษาตามระยะทางเนอะ
อืม
และ Roadside Assistance ห้า ปีเต็มนะคะ รวมถึงสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ว่าสนใจยังไงอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
มาเจอกันได้เลยค่ะ Great Wall Motor กับงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นงาน Car Show ส่งท้ายปีในปีนี้นะจ๊ะ ห้ามพลาด แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจองรีบจองกันเลยนะคะ เอาล่ะ ในตอนนี้แอมเองนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณสุภราอนุชปรีดามากๆ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ น้องแอมค่ะ
เยี่ยมมากเลย